อ่ะ ไปเรื่อยนะ วันนี้ก็จะมาดูไอ้ผักบุ้งที่ใส่ถ้วยไว้แหละ ปกติก็จะปลูกแบบพวกไอไฮโดรโปนิกแหละ แต่ว่าอันนี้มีเม็ดที่หยอดไว้ในฟองน้ำเหมือนกัน ปลูกเหมือนไฮโดรโปนิก แต่ว่ามันเป็นผักบุ้งก็ถือว่าโอเคนะ นี่หยอดไว้สองสามเม็ดนี่แหละ ก็เดี๋ยวดูกันว่ารากมันยาวขนาดไหน โตง่ายก็พอได้กินอยู่เนี่ยกำหนึ่งก็ใส่ปุ๋ย A ปุ๋ย B นะ เหมือนในพวกนี้เลย ไฮโดรโปนิกเลย ก็เนี่ยรากเขาก็ยาวอยู่ ก็น่าจะได้แบบเกือบเกือบจานนั่นแหละ ถ้าเกิดได้ลองทำดูอ่ะ อืม เนี่ย เสร็จแล้วก็เนี่ย นี่คือประมาณสองสามเมล็ดนะ ก็เนี่ยเดี๋ยวก็จะจัดการตัดละ รากเขาก็นั่นแหละ ยาวกว่าลงดินหน่อย อ่ะ หมุนลำอยู่พักนึงก็ตัดละ เรียบร้อย ก็พอได้กินแหละ น่าจะได้ประมาณเกือบจานก็คงไม่ถึงหรอก ประมาณครึ่งจานแหละ ก็พอผัดได้ เนี่ยเดี๋ยวก็รากมันก็ ก็เดี๋ยวเอาไปใส่ที่เดิมแหละ ก็อาจจะเติมปุ๋ยนิดหน่อยนะ ปุ๋ย A ปุ๋ย B อืม ก็หย่อนที่เดิมเลย ใส่กล่องไว้ อันนี้ถ้าวันหลังมีเวลาก็จะมาทำตั้งแต่เริ่มแหละ ตั้งแต่ใส่ฟองน้ำอะไรเงี้ย แล้วก็ลงเลยนะ ไงก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มแล้วกันนะ เดี๋ยวว่างๆมาทำตั้งแต่เริ่มให้ดู ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ บาย